โอเคครับผมนี่เป็น GPX Razer สองสองศูนย์ นะครับผมคันนี้เป็นล็อตใหม่มาแล้วครับผมสีเทาดำนะครับคันนี้ปี สองสิบ เลยครับเดือนเมษายนนะครับผม วิ่งมาเพียง สี่พัน กว่าโลเท่านั้นเองนะครับคันนี้นะครับผมเป็นล็อตใหม่ล่าสุดที่เพิ่งเข้ามาเลยนะครับ Razer คันนี้นะครับ เห็น request มาเยอะเหมือนกันนะครับสำหรับ GPX Razer นะครับผมเนี่ยฮะ สี่พัน โลนะครับดูดอกยางนะครับดูนิ้วผม นะครับผมดอกยังลึกๆอยู่เลยนะครับใหม่แท้ทุกคันครับผม ปี สองสิบ นะครับคันนี้ แผ่นป้ายเนี่ยอยู่นี่แล้วนะครับยังไม่ได้ติดแล้วก็คันนี้มี สมุดคู่มือแล้วก็สมุดรับประกันด้วยนะครับเช็คระยะมาเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะครับผมโอเคเราไปดูสภาพรถกันเลยครับคันนี้ถือว่าสวยเลยนะครับ เดิมๆสวยเลยอุปกรณ์ครบด้วยนะครับเนี่ยฮะไล่ไปให้ดูเลยนะครับทุกอย่างครบหมดเลย นะครับผมเนี่ย ปีสองสิบเมษาครับรู้สึกว่าในคันนี้จะจดอยู่ที่ยี่สิบสี่เมษาประมาณนี้นะฮะเดี๋ยวต้องไปดูในเล่มอีกทีหนึ่งเดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะครับผมเนี่ยฮะน็อตน็อตสวยเลยนะครับไม่มีขยับใดทั้งสิ้นนะครับผม คีบเคิร์ฟคันนี้สวยเลย นะครับผม Razer สองสองศูนย์นี่ฮะ สภาพตัวถังครับ ลายริ้วรอยครับคันนี้ ตรงถังเนี่ยสวยเลยนะครับผม โช้คเป็นโช้คหัวกลับครับ upside down โช้คนะครับผม สวยครับดูนะครับ แต้มเติมชมพูยังอยู่เลยนะครับพวกน็อตพวกนี้ครับดิสเบรกหน้าหลัง นะครับผมข้างหน้าครับ เป็น แอล อี ดี นะครับ เป็น Daytime Running Light จะวิ่งตรงนี้ฮะ ติดตรงนี้นะครับผมของคนหน้าครับสวยเลยครับคันนี้ ล้อหน้าข้างนี้ครับผม อกไก่ล่าง ใสครับคันนี้ถือว่าใสเลย นะครับ ตุ่มไฟแฮนด์มีครบนะครับ ไม่มีรอยไม่มีอะไรเลยนะครับมันไม่มีล้มนะครับคันนี้ สวยมากนะครับสวยมากจริงโอเคเดี๋ยวผมจะไล่ใกล้ๆดูเลยนะครับไล่กันไปดูชัดๆด้วยกันนะ นะครับโอเคดูเครื่องฝั่งนี้บ้างครับ <laughs> พวกบาร์คงบาร์โค้ดยังติดอยู่เลยนะของเครื่อง นะครับผมดูพวกน็อตครับไม่ขยับนะครับ แหลมนะครับยังอยู่เลยนะครับ คันนี้ดูสเตอร์ได้เลยครับ สี่พัน โลนะเนี่ย ชัดเจ๊เลยนะสเตอร์นะครับ ลึกมากๆครับ นะครับตัวโช้คข้างใน เนาะ โอเคยางหลัง สวยแล้ววันนี้นะครับดูข้างบนครับมือจงมือจับเดิมเดิมเดิมแล้ววันนี้ นะฮะ โอเคเดี๋ยวไล่บนข้างบนเบาะให้ดูนะครับ เบาะก็เป็นอย่างนี้ ยังไม่ได้เช็ดอะไรเลยนะครับ อันนี้เป็นคราบกาว มีคราบกาวอยู่เนี่ยนี่คราบกาวนะครับไม่ได้รอยนะครับคราบกาวเอาคันหน้าขัดออกครับพวกนี้นะครับกุญแจสองดอกครับ สองดอกแท้เป็นกุญแจซ้อร่องนะครับผมเนี่ย นะครับผม ดูหน้าไมล์ครับ สี่พันสี่ร้อยโลครับคันนี้ ไมล์แท้เลยนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดู คันนี้ป้ายจะอยู่นี่แล้วนะครับเป็น รถนครนะครับผมนี่ ใบภาษี ก็มีมานะครับเนี่ยยี่สิบสี่เมษายนนะครับ เห็นไหมเอ่ยแล้วก็คันนี้จดทะเบียนที่ ยี่สิบสี่เมษายนหกสามนะครับคือยี่สิบสี่เมษายนปีสองศูนย์นะครับปีล่าสุดนี้เลย นะครับผมแล้วก็ เขาก็จะมี สมุด คู่มือแล้วก็สมุดรับประกันมาให้นะครับแป๊บนึงนะ นะฮะนี่ครับ อันนี้เป็นสมุดคู่มือนะครับของรถนะครับผมของแท้เลย อันนี้ก็เป็นสมุดรับประกันนะครับ นี่ เช็คระยะมาเรียบร้อยแล้วด้วยนะครับนี่เห็นไหมเอ่ยเช็คมาเดือนห้านี้ครับ หนึ่งพันเก้าร้อยโลเช็คมารอบหนึ่งแล้ว นะครับผมอันนี้ถ่ายน้ำมันเครื่องมา อันนี้ก็ไปเช็คต่อได้เลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปสตาร์ทฟังเสียงเครื่องเลย นะครับ นี่ฮะ เสียงหัวฉีดทำงานนะครับโอเคเดี๋ยวสตาร์ทเลยแล้วกัน สตาร์ทง่ายๆครับรถหัวฉีดนะครับผม โอเคเดี๋ยว ไปดูไฟหน้าครับผมไฟหน้า นะครับ นี่ครับ Daytime Running Light อย่างที่บอกจะติดตรงนี้นะครับผมแล้วไฟเป็น แอล อี ดี นะไฟของเขานะครับนี่นะสูงต่ำติดหมดนะครับ โอเค ไฟท้ายครับ ไฟท้ายก็จะสวยครับ Razer รุ่นนี้ นะฮะจะเป็นอย่างนี้เลย ถ้าเป็นรถยนต์มันก็จะเหมือนไฟ บี เอ็ม อะครับ <laughs> โอเคครับผม นะหน้าไมล์นี่ครับผมเดี๋ยวผมจะลองเปิดให้ฟัง โอเค แน่นครับเครื่องแน่นเลยสมบูรณ์นะวันนี้นะครับผมสำหรับใครหา จี พี เอ็กซ์ Razer อยู่นะครับวันนี้สีเทาดำนะครับปีสองศูนย์ สี่พันโลครับติดต่อมาได้เลยครับผม สำหรับคันนี้เนาะนะครับผมอย่างที่ผมบอกมันจะมีไฟตรงนี้ด้วยโอ๊ยแป๊บนึง มีไฟตรงนี้ด้วยนะครับ Daytime Running Light ตรงนี้ สองข้างครับสำหรับ Razer นะ เนี่ย นะครับผม โอเคสำหรับคันนี้ก็ประมาณนี้ครับผมสวัสดีครับสนใจติดต่อมาได้เลยครับผมสวัสดีครับผม